เป้เป็นคนที่เวลาออกแดดแล้วเนี่ยผิวตอบสนองเร็วมากทุกคนจะมีแบบปื้นๆดำๆขึ้นบริเวณแถวเนี้ยปล่อยไปนานเข้านานเข้าค่ะกลายเป็นฝ้าเป็นกระ
เป้นะคะก็เลยได้ลองหาข้อมูลค่ะหาไปหามาเนี่ยก็มาเจอตัวนี้ค่ะ Dr. Anna นะคะลองสั่งซื้อแล้วก็ทดลองใช้เองอยู่สักพักหนึ่งเลยแหละ
หลังจากที่ได้ใช้ต่อเนื่องนะคะก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าบริเวณโหนกแก้มที่มันเป็นจุดดำๆปื้นๆอ่ะค่อยๆจางลงค่ะในระยะเวลา2สัปดาห์แรกนะเป้ถือว่าโอเคเลยอ่ะจางลงเยอะมากค่ะที่สำคัญแล้วเนี่ยเป็นเซรั่มสูตรแพทย์ค่ะมั่นใจได้เลยว่าใช้ไปในระยะยาวแล้วเนี่ยปลอดภัยถึงหยุดใช้นะฝ้ากระเนี่ยก็ไม่กลับมาเข้มขึ้นอีกค่ะสกัดสารด้วยนาโนเทคโนโลยีนะคะทำให้สารเนี่ยคงตัวแล้วก็ออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพที่ชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป้เป็นคนที่ผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายค่ะใช้อะไรเนี่ยมันก็จะแพ้ผื่นแดงก็จะขึ้นอยู่ตลอดมาเจอตัวนี้นะคะด้วยความที่เขาไม่มีสารอันตรายไม่มีพาราเบนนะคะน้ำหอมค่ะสาร SLS นะคะแล้วก็สารสเตียรอยด์คือพอใช้แล้วรู้สึกได้เลยว่าโอ้ผิวหน้ามันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่แพ้ด้วยค่ะตอนนี้เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะจากปกตินะคะราคา890เหลือแค่490 บาทคุ้มมากๆอ่ะลองสั่งซื้อมาใช้แบบเป้ดูนะคะรับรองว่าจะติดใจแน่นอน